โยว่าไงวัยรุ่น ฉลามบกล่อไทเทเนียม ไมล์หมื่นโล ออกรถศูนย์บาท งวดผ่อนเริ่มต้น หกพันเก้าร้อย ครับพี่น้องวัยรุ่น ชมพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับวัยรุ่นนะล่อไทเทออดล่อสีสายลุง ไมล์หมื่นเดียว นะตัวนี้ฉลามบกตัวใหม่ล่าสุดนะพี่น้องโฉมใหม่โฉมปัจจุบัน และก็โสมล่าสุดนะโมเมนต์โสมแสงสีนะโสมล่าสุดนะจ๊ะ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองผ่อนเริ่มต้น หกพันเก้าร้อย จัดได้ทุกอาชีพนะทุกต่างจังหวัดนะจังหวัดใดก็สร้างนะในประเทศไทยบริการฮอดหัวคันไดบ้านส่งรถฟรีฮอดหัวคันไดบ้านบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ทุกอาชีพเข้ามาคุยกัน ติดปัญหาอย่างเข้ามาหาไอ้ทุกปัญหามีฮูออกเสมอ เพียงแค่ท่านนึกถึงไอ้ไอ้เสมรถซิ่ง ชื่อนี้ จำไว้ให้ขึ้นชื่อ จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคส เครื่องเดิมครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power บ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกาบ่คอหักบ่ไฟใหม่มานะหัวตุงหัวแตกบ่มีครับนะฟรีดูฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอน ฟรีทุกค่าดำเนินการฟรีทุกค่าใช้จ่ายครับผม หนึ่งจุดเก้า S Space Cab ตัวเตี้ยโฉมใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร รถบ้านมือเดียวสภาพใหม่ป้ายแดง รอเทพเทพนะรับประกันบ่มีการเฉียวชน ออกรถศูนย์บาท ปีแรกงวดผ่อน หกพันเก้าร้อย หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่น ตลอดสัญญา เอฟ ซี พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก้วด้านล่าง เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องวัยรุ่น จองใช้บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยครับพี่น้อง เจ้า